ประเภทสร้างสร้างเสริมคุณภาพจิต ที่อันแรกนั่นเป็นประเภทที่ พัฒนาปัญญา แล้วก็ประเภทที่สองเป็นประเภท สร้างเสริมคุณภาพจิตปลุกเร้าให้เกิดคุณธรรม หรือโยนิโสมนสิการระดับจริยธรรม ซึ่งมีความสำคัญมากเลยนะครับความ
ปลุกเร้าให้เกิดคุณธรรมนะ
ครับใช่ครับทำให้เรามีความคิดที่ดีทำให้เราได้แนวคิด ที่ดี มีพระรูปหนึ่งนะครับสมัยพุทธกาลท่านบวชแล้วท่านบอกว่า สิกขาบทบัญญัติในศาสนาพุทธมีมากมีวินัยมากเหลือเกินรักษาไม่ไหวจะสึกแล้ว
ค่ะ
พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่าไม่ต้องรักษามากหรอกรักษาอย่างเดียว ได้ไหมถ้ารักษาอย่างเดียวได้ก็ ก็ให้รักษา ให้รักษาอย่างเดียวนะ พระเจ้าก็ตรัสบอกว่าให้รักษาจิต ให้รักษาจิตหรือความคิดอย่าคิดไปในทางอกุศล ก็พอแล้วให้คิดแต่ในทางกุศล ทำได้ไหม พระท่านก็กราบทูลว่าทำได้ทำได้ลองดูสักเจ็ดวันพระท่านก็ทำได้ พอคิดไปในทางกุศลคิดดีกายวาจาก็ดี
ค่ะ
เพราะว่ากายวาจาก็ขึ้นอยู่กับความคิด รักษาอย่างเดียวคือรักษาความคิดให้อยู่ในทางที่ดีก็ไม่ต้องไปรักษาอย่างอื่น วินัยสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อก็ไม่ต้องไปรักษาคนที่ ไม่ต้องไปรักษาแล้วเพราะว่า
รักษาข้อเดียว
รักษาข้อเดียวคือรักษาจิต
รักษาจิต
เพราะฉะนั้นคนที่ไปล่วงศีลล่วงวินัยก็เพราะว่าไปจากความคิดที่ไม่ดีก่อน ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไปจากความคิดที่ไม่ดีก่อนพอรักษาความคิดได้มันก็รักษาได้หมด รักษาได้หมดศีลศีลทุกข้อก็ทำได้รักษาได้
แล้วก็ คุ้มครองใจได้
ครับ แล้วก็ถ้าคิดไปในทางกุศลอย่างนี้อยู่อยู่อยู่เรื่อยๆธรรมะก็รักษาได้หมดเหมือนกัน ความคิดอย่างนี้ครับเรียกว่าความคิดที่ปลุกเร้าคุณธรรม
ครับ
ถือว่าเป็นระดับจริยธรรมทำให้เรามีจริยธรรมที่ดีขึ้น คือว่าคิดไปในทางที่ดีอยู่เสมอ ก็ก็จะได้ประโยชน์มาก